ลุ้นเซียนจิตรบ้านเสี้ยวน้อยหน่อยครับพี่น้อง แหขาวของท่านทำงานอย่างไร
ระวังเงี้ยงปลาด้วยไม่ได้หักเลยตะแวง
วืด
ใครเถอะวะ
ไผ่เถอะวะ
ไปเลย
ไผ่อะไรยักเร็ว
ไปรู้
ไผ่สงครามหรือไผ่อันตราย
ไปยี่สก
ไผ่ยี่สกมาดูหน่อยดูไผ่ยี่สก อืดซ้ายซ้ายอยู่ ซ้าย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 
ข้างหน้าละ
ซ้ายกดขวาเชิดชูไว้ <laughs> ขวาก็ลงไป และอะไรจะเชิดชู อุ้ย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 ทำไมสั่นอย่างนั้นล่ะ อืดโอ้ไผ่ไผ่ไผ่ พี่น้องพี่น้องพี่น้องไผ่ไผ่
ไม่รู้มันกันอยู่ไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม แหมลุ้นแต่ด้านหลังเนี่ย
ก็โหนะ
โอ้โหแล้วก็โหแล้วก็โหเลยเหรอก็โหเลยเหรอโอ้ โหปลาไหนปลาไหนโอ้โหปลาไหนใหญ่ ว้ายยินดีกับท่านด้วยครับผมเซียนจิตเจ้าน้อยเห็นแต่ฟันขาวๆพี่น้องครับผม ว้ายโอ้ยีฟันให้ดูที่หนากล้องยีฟันให้ดูเออขอบคุณได้หลาย
ปลาคาบรู้มันไหน
โอ้ยปลาไหน
ไหน